ห่วงตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นมา ในห้วงค่ำจนถึงเช้ามืด ฝ่ายกัมพูชายังคงตรึงกำลังตลอดแนวชายแดน โดยใช้การยิงอาวุธปืนเล็กยาว ปืนใหญ่ เครื่องยิงลูกระเบิด และโดรนลาดตระเวนเป็นระยะ โดยบางช่วงมีการยิงอาวุธยิงสนับสนุนวิถีโค้งใส่ที่มั่นของฝ่ายเรา ในพื้นที่ล่อแหลมหลายจุด ขณะเดียวกัน ฝ่ายกัมพูชามีความเคลื่อนไหวลักษณะเตรียมกำลัง เช่น การเพิ่มเติมยุทโธปกรณ์ เติมกำลัง การสับเปลี่ยนกำลัง และการจัดกำลังยามกลางคืน ฝ่ายเราดำเนินการระวังป้องกันในพื้นที่ส่วนหน้าอย่างต่อเนื่อง พร้อมดำเนินมาตรการตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ และอาวุธยิงสนับสนุนตามความจำเป็น รวมทั้งการใช้ระบบตรวจการและโดรนเพื่อหาที่หมาย ขณะที่บางพื้นที่ยังพบการปะทะย่อยด้วยอาวุธปืนเล็กยาวเป็นช่วงๆ โดยไม่มีรายงานการสูญเสียร้ายแรงของฝ่ายเรา ความเสียหายต่อพื้นที่พลเรือน ตั้งแต่เริ่มการปะทะวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา ฝ่ายกัมพูชาได้ยิงอาวุธยิงสนับสนุนวิถีโค้งเข้ามาในพื้นที่พลเรือนของฝ่ายไทย ในพื้นที่ สี่ จังหวัด มีกระสุนปืนใหญ่และลูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกในพื้นที่ ห้าสิบห้า แห่ง บ้านเรือนพลเรือนเสียหาย สิบสาม หลัง ได้แก่ จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่ง แห่ง ไม่มีบ้านเรือนเสียหาย จังหวัดศรีสะเกษ สิบห้า แห่ง บ้านเรือนเสียหาย สิบ หลัง จังหวัดสุรินทร์ สามสิบสี่ แห่ง บ้านเรือนเสียหาย สาม หลัง และจังหวัดบุรีรัมย์ ห้า แห่ง ไม่มีบ้านเรือนเสียหาย การช่วยเหลือประชาชน ปัจจุบันมีเกษตรกรในพื้นที่หลายครัวเรือนที่ไม่ได้นำสัตว์เลี้ยงออกจากพื้นที่ และอาหารสัตว์เริ่มไม่เพียงพอ กองทัพภาคที่สองจึงได้ประสานกรมการสัตว์ทหารบก ในการสนับสนุนหญ้าฟ่อนแห้งให้กับเกษตรกรในพื้นที่ โดยจะนำส่งหญ้าฟ่อนแห้งในเที่ยวแรก แจกจ่ายให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ และจะทยอยสนับสนุนให้กับพื้นที่อื่นๆต่อไป กองทัพภาคที่สองขอยืนยันอย่างหนักแน่นว่าจะดำเนินการทุกมาตรการเต็มขีดความสามารถ เพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประชาชน และปกป้องอธิปไตย บูรณภาพแห่งดินแดน และศักดิ์ศรีของประเทศชาติอย่างเด็ดขาดและถึงที่สุด